พร้อมอย่างต่อเนื่องจาก VNL นะคะ ก็มา ซีวีลีกก็เก็บตัวกัน เพิ่งจะมารวมตัวกัน เพราะว่าพวกเราก็เพิ่งปล่อยกันวันสองวันนะคะ แล้วก็เพิ่งจะมาทำร่างกายกัน แล้วก็ทำระบบทีมของเราค่ะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะ คือตอนนี้เราก็ต้องมาเขาเรียกว่ารื้อฟื้นแบบ skill เล็กๆน้อยๆที่มันจะแบบประกอบให้ทีมเราแบบแน่นแน่นมากขึ้นค่ะ ตอนนี้โค้ชก็เริ่มแบบซ้อมแบบ basic ให้มันแน่นนะคะตั้งแต่แรกเลยค่ะ
พูดถึงเวทีซีวีลีกมันไม่ง่ายใช่ไหมครับถ้าเจอ
ไม่ง่ายเพราะว่าในอาเซียนของเราก็คือแบบมีลูกทีมพัฒนาขึ้นมา อย่างเช่นเวียดนามเราก็เจอตอนซีเกมก็เขาพัฒนาอย่างมาก เราก็ประมาทไม่ได้สักทีมเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ คือทุกทีมพอเขามีโอกาสได้เล่นมากขึ้นนะคะหนูก็มองว่าเขาเองก็ยังอยากเอาชนะเราให้ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเราเองก็ต้องพยายามแบบทำทีมของเราอ่ะให้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเหมือนกันค่ะ
พูดถึงแนวคิดของไทยครับที่จะจัดชิงแชมป์โลกในปี 2025 มองว่าไงบ้างครับแป้งครับ
2025 ก็ปีนี้2000เท่าไหร่
ใช่
23
โอเคเท่าไหร่
<laughs> ก็ดีใจค่ะก็เหมือนแบบมาจัดในบ้านเราเราก็อยากให้แบบ FC เรามาดูแฟนๆชาวไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติกับประเทศไทยเราด้วย ก็ดีใจค่ะ ถ้าเกิดได้มาจัดบ้านเราจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าชิงแชมป์โลกมันก็เหมือนเป็นแมตช์รองโอลิมปิกเลยอะค่ะ เป็นแมตช์ใหญ่มากๆเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสมาจัดบ้านเราจริงๆหนูว่ามันก็แบบเป็นที่ชื่นชอบของคอวอลเลย์อยู่แล้วที่แบบได้มาเชียร์แบบทีมจากหลายๆ
ระดับโลก
ทีมทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูมองว่าถ้ามีโอกาสจริงๆก็ดีใจค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ